ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับผม สองพันยี่สิบสาม นะครับทุกคน ก็มีโอกาสได้ใช้ไมค์ใหม่สักทีนะครับ นี่ไมค์ใหม่ของเรานะครับ พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงนะครับ โอเค ก็มีเรื่องที่จะต้องแจ้งกัน สองสาม เรื่องนะครับผม ปีนี้ช่องของเรานะครับ ก็จะลงคลิปน้อยลงนะครับ ซื้อใหม่มา เอ่อ ซื้อไมค์ใหม่มานะครับ แต่ว่าอาจจะทำคลิป เอ่อ ให้ทำคลิปน้อยลงนะผมก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับ แต่มันมีเรื่องที่น่าสนใจกว่านะครับผม โอเค คลิปลงน้อยลงนะครับผม แล้วก็จะมีเนื้อหาที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับผม อาจจะไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องทำ เอ็น เอฟ ที แล้วก็คริปโตเหมือนเดิมนะครับ ก็แต่ว่าก็ยังติดตามเรื่อง เอ็น เอฟ ที และคริปโตผ่านทางช่องทาง Twitter ได้อยู่นะครับผม ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับ สาเหตุหลักๆที่ผม เอ่อ ลด เอ่อ ความลดการทำคลิปลงนะครับผม คือผมกำลังจะเปิดร้านอาหารเล็กๆนะครับผม ที่กำลังต้อแต๊ะต้อแต๊ะอยู่ตอนนี้นะครับผม ชื่อว่าร้านคัตคัตคัตสึนะครับ เป็นร้านข้าวหมูทอดสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ก็เปิดใน Grab แล้วนะ ถ้าใครอยู่เชียงใหม่อยากอุดหนุนนะครับผมก็ลองสั่งกันได้นะครับผม ยังไงฝากติดตามกดไลค์ที่ Facebook แล้วก็ ไอ จี ด้วยนะครับ ที่ขึ้นในบนหน้าจอตรงนี้เลยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผม ก็ปีเก่าที่ผ่านมานะครับ เจ็บกันมาทั้ง เอ็น เอฟ ที แล้วก็คริปโตนะ ยังไงก็เก็บไปเป็นบทเรียนนะครับผม ปีหน้าตั้งต้นกันใหม่นะครับผม ใครที่มาชมช่องของเรานะครับ ไม่ว่าจะมาชมบล็อก ชมการทำ Instagram การถ่ายรูปนู่นนี่นั่นนะครับ เนื้อหาอะไรต่างๆที่ผมใส่เข้าไปในช่องของเรานะครับ ผมก็ขอให้นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะ แล้วก็ เอ่อ ได้ประสบการณ์ที่ดีจากการเข้ามาดูในช่องนี้แล้วกันนะครับผม ฝากอีกนิดนึงนะครับผม สำหรับปีใหม่นี้นะครับ กิจการทั้งหมดของผมนะครับผม นอกจากช่อง YouTube ที่เรารู้จักกันแล้วนะครับ ผมก็ยังมีกิจการอื่นๆข้างนอกอีกนะครับผม อย่างแรกนะครับ เชียงใหม่ Fresh Hop นะครับผม ใครที่ต้องการฮอปเอาไว้ทำเบียร์ หรือต้องการต้นฮอปเอาไปปลูกนะครับ ก็สามารถทักทายมาได้นะครับผม อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ชอบการท่องเที่ยวนะครับ ในเชียงใหม่นะ ผมก็จะทำรีวิวร้านอาหารต่างๆนะครับ ที่เปิดใหม่เปิดเก่านะครับ ที่ผมไปกินไปชิมมานะครับผมก็รีวิวไว้ที่ ไอ จี นะครับ Facebook Go Taste It Now นะครับ ไปลองมาแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับผมเป็นงานถ่ายภาพนะครับของผมนะครับ Boat Photography นะครับ ติดตามได้ทาง Facebook แล้วก็ ไอ จี เช่นกันนะครับ ใครที่ต้องการช่างภาพนะครับ ถ่ายนู่นถ่ายนี่นะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับผม แล้วก็ทั้งไทยและต่างประเทศได้หมดนะครับ โอเค อ้อ สุดท้ายผมมี TikTok ด้วยนะ ก็จะเป็นพวกรีวิวอาหารนู่นนี่นั่นถ่ายทั่วไปนะครับ ใคร เอ่อ อยากติดตาม TikTok ก็ไปติดตามได้นะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากติดตามธุรกิจกิจการของเราด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามกด Subscribe YouTube ของเราไว้ด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าปีนี้จะเป็นยังไงนะ แต่ว่าก็จะพยายามหาเนื้อหาที่น่าสนใจมาพูดคุยกันละกันนะครับผม ยังไงปีนี้ก็ขอให้โชคดีปีใหม่นะครับผม ยังไงก็ขอลากันไปด้วยภาพบรรยากาศที่ผมไปเคาน์ดาวน์ที่ เอ่อ เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะครับผม ไปดูพลุกันนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม จะเป็นยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Ladies everyone
สวัสดีปีใหม่
เตรียมให้พร้อม
เตรียมเข้าดาว
All you guys are you
ที่เซ็นทรัลเฟสติวัล
เราเสียงดังๆหน่อยครับพร้อมหรือยังถ้าพร้อมขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่ง
เอ
อีกสามสิบวิครับ เราจะมานับถอยหลังเข้าสู่ปีกระต่ายทองพร้อมๆกันครับ
เอาตัวไม่ถ่าย
เตรียมตัวเลยนะครับทุกท่าน
อีก ยี่สิบวิสุดท้ายครับ จะส่งท้ายปีเก่าทิ้งสิ่งไม่ดีทั้งหมดไว้ที่นี่ แล้วต้อนรับปีใหม่ไป
เรามานับ นับดังๆพร้อมกันนะครับนับดังๆพร้อมกัน
สิบ
เก้า
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
และที่บริเวณจอนะครับกรุงเทพมหานครเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเราก็สนุกไปพร้อมๆกันเลย